สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาผัดดอกกะหล่ำเนาะ ดอกกะหล่ำนั่นแหละ ผัดใส่หมูเจ้า ไปเจ้า ไปทำกั๋นเนาะ ใส่น้ำมันไปนิดนึ่งเจ้า น้ำมันก็แล้วแต่ชอบเนาะ ผัดดอกกะหล่ำ ดอกกะหล่ำ ดอกกะหล่ำอะเจ้า <laughs> ดอกกะหล่ำตี้เอามาแก๋งส้มนั่นแหละ มาเน่อเจ้า ใผชอบกิ๋นผัดดอกกะหล่ำ ดอกกะหล่ำเนาะ ผัดเฉพาะกิ๋นคนเดียวเจ้า ผัดประมาณจานนึ่งอีกอะ ผัดแบบง่ายๆ เนาะ เหยาะซีอิ๊วขาวไปนิดนึง หื้อมันเข้าในเนื้อนี่เนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็อัน <coughs> ซอสของญี่ปุ่นเนาะ คล้ายๆ ซอสหอยนั่นแหละเจ้า ขอเหยาะน้ำไปนิดนึ่งเนาะ ผัดผักเปิ้นอันเหยาะน้ำแล้วเจ้า ถ้าเหยาะน้ำผักมันจะสด ผักมันบ่เหลืองอี้นะ ถ้ามันจะเหลืองก็เหลืองสดเนี่ยกั๋นเนี่ย <laughs> ทำกับข้าวเป็นก็ต้องใส่น้ำ ผัดผักกะเจ้า ก็ต้องใส่แล้วเจ้า แค่นิดนึ่ง ผักมันจะบ่ได้เหลือง ผัดดอกกะหล่ำ ดอกกะหล่ำ เครื่องปรุงก็แล้วแต่ชอบเนาะ ใผจะชอบรสเข้มข้นกะ รสจืดพอดีกะ แต่ป้าดาวก็รสพอดีเนาะ ผัดผักพวกนี้ถ้ามันเค็มมันบ่อร่อย สูตรใผสูตรมันนะเนาะ <laughs> มะเขือเทศเจ้า ใส่ลงไปเจ้า ลูกโดด ถ้ามันใส่พริกแบบนี้ก็ คือป้าดาวกิ๋นเอง <laughs> มันเป๋นกับข้าวป้าดาวนะเจ้าเนี่ย ผัดมั่วๆ ค่ะ โอ้ ผัดดอกกะหล่ำนี่ เปิ้นต้องใส่แล้วเจ้า มะเขือเทศ ถ้ามีพวกถั่วน้อย ถั่วลันเตาสะเหมาะเจ้า มีเจ้า ปู๊น มีซุปเปอร์ปู๊นเจ้า อยู่ซุปเปอร์ปู๊นอีกอะ ผงชูรสใส่ไปนิดนึง พริกไทยนิดนึง โอ้ แค่นี้ก็หอมแล้วเจ้า แค่นี้ก็หอมแล้วค่ะ อร่อยนะเจ้า ทำดู สูตรป้าดาวนี่นะ รับรองอร่อย เครื่องปรุงบ่ต้องไปเน้นเยอะเจ้า ก็เหมือนเฮาอันกิ๋นผักอะ มะเขือเทศลูกใหญ่นึ่งลูกนะ ตี้ป้าดาวใส่นี่เนาะ ดอกกะหล่ำเหียกะ อันนี้ก็ก้าน อันนะ ก้านไดก่อน ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดดอกกะหล่ำใส่หมูประมาณเกือบขีด บ่เถิงขีดได้เจ้า สไลด์บางๆ เนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ